ทีนี้นะคะพอเราเย็บตะเข็บข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็รีดแบบนะคะแล้วก็ อย่าลืมเจียนตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะเหลือประมาณสักครึ่งนิ้วอะค่ะนะไม่เกิน2เซนนะคะโดยประมาณนะ แล้วก็กลับเอาซับในลงไป เราก็เอาตรงส่วนที่เป็นซิปออกมานะคะ วางให้มันตะเข็บ ตรงกันนะมันจะได้ไม่พลิกนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราทำการนำเอาซับในของเรานะตรงส่วนที่เรา เย็บโยงแล้วอะค่ะนะขยับลงมาให้มันมีรอยสันพับอะค่ะพอดีกันทั้งแถบนะจากนั้นก็ทำการกัดเข็มเอาไว้ค่ะ นะมันจะได้ไม่ร่วงลงมานะแล้วทีนี้ ก็ทำอย่างนี้กับอีกฝั่งหนึ่งให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไล่ทีเดียวได้นะ แล้วจากนั้นนะคะก็ให้เราไปพับตรงมุมที่อยู่ด้านบนนะคะลงมาให้มันหลบเข้าไปข้างในนะคะตรงส่วนที่เป็นริมตะเข็บของมันนะพับเข้าไปในรูปมุมนี้นะคะ มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วก็กัดเข็มค่ะทางนี้เนี่ยมันก็จะทำการอมตรงส่วนที่เป็นซับในนะคะก็ให้เรา ทำเป็นแบบนี้นะไปตลอดแนวนะคะ ตรงส่วนที่เป็น ตรงช่วงก้นซิปอะค่ะนะให้เราทำการกัดเข็มยึดเอาไว้แบบนี้นะคะแล้วเราค่อยทำการกัดตรงส่วนที่เหลือต่อนะ ตรงส่วนที่เราเห็นว่ามันมีการที่ว่าดูแล้วล้างๆเห็นไหมคะตรงนี้เนี่ยเราสามารถคลายข้างบนนะคะแล้วไล่ลงไปด้านล่างแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมือหนักค่ะเราก็เลยทำให้เราพับด้านบนนะมากไปนะคะก็เลยทำให้กินเนื้อผ้าเยอะนะดังนั้นเราก็สามารถที่จะไล่แบบนี้กลับขึ้นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เมื่อเราไล่ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราไปกัดแบบนี้กับอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ เมื่อเรากัดเข็มได้ดังนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราทำการรูดเช็คนิดนึงนะคะ ว่าปลายแขนมันพอดีไหมนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยพับมากไป ปลายแขนมันจะเหลื่อมกันไม่เท่ากันนะคะ อันนี้เนี่ยโอเคนะคะ ใช้ได้นะ ก็โอเคค่ะ ทีนี้เราก็ เลือกรูดกลับลงไปก่อนนะ แล้วเราจะไปทำการ สอยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการสอยซ่อนด้ายนะคะ ลงไปที่ เราพับไว้ตรงนี้นะ โดยเราจะทำการจิกจากเฉพาะตรงส่วนที่เป็นผ้าของซิปขึ้นมาเท่านั้นนะคะ ดังนั้นมันจะไม่ทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะ เริ่มต้นสอยนะคะ เราก็เริ่มต้นจากตรงส่วนที่เป็นด้านบนสุดนะคะ แทงเข็มลงไปแบบนี้ก่อนนะ ลงไปที่เนื้อผ้าซิปนะคะ ให้เราทำการจิกผ้าของซิปนะคะ จิกเนื้อผ้าของซิปขึ้นมาแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วแทงกลับไปนะ ในผ้าซับในนะคะ ระยะห่างของการ เย็บ สอยซ่อนด้ายอันนี้นะคะ จะอยู่ในระยะของ1เซนนะคะ ทุกๆ1เซนนะ ก็ให้สอยงี้ไปเรื่อยๆ แนะนำว่าอย่าให้ห่างกว่านั้นนะคะ เราสามารถสอยถี่กว่านั้นได้นะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ห่างกว่านั้นนะคะ เพราะว่าเวลาเรา เปิดขึ้นมาดูอะค่ะ มันจะขึ้นเป็นรอยนะคะ มันจะขึ้นเป็นรูเลยนะ แล้วมันจะแอบย่นด้วย ดังนั้น1เซนเนี่ย คือถือเรียกได้ว่าน่าจะเรียกว่าเยอะที่สุดแล้วนะคะ ในระยะของมันนะ นี่นะคะ เราก็ทำการสอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ รูดดูนะคะ เห็นไหมคะ ก็ถ้าเกิดรูดได้แบบนี้ไม่ติดนะคะ ก็แสดงว่าเราไม่ได้สอยกินเข้าไปโดนฟันซิปนะคะ ก็ถ้าแบบนี้ก็เรียกว่าเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการดึงด้ายเนาออกให้เรียบร้อยนะคะ นอกจากนี้เราก็จะไปทำชิ้นตรงส่วนอื่นต่อค่ะ